คริปโทน่ารู้กับกลต.
ตอนความเสี่ยงด้านราคา สินทรัพย์ดิจิทัลส่วนใหญ่มีราคาผันผวนสูงมากเมื่อเปรียบเทียบกับสินทรัพย์ประเภทอื่นๆ โดยราคามีโอกาสปรับขึ้นสูงในเวลาอันรวดเร็ว และอาจทำให้สูญเสียเงินทั้งก้อนในเวลาไม่กี่วันเช่นกัน นอกจากนี้สินทรัพย์ดิจิทัลบางชนิดอาจขาดปัจจัยพื้นฐานรองรับทำให้ราคาเปลี่ยนแปลงตามความต้องการจะซื้อจะขายเป็นหลัก ตัวอย่าง หากมีคนจำนวนมากต้องการซื้อเหรียญที่มีจำนวนจำกัด ราคาเหรียญนั้นอาจสูงขึ้น แต่หากเหรียญนั้นไม่มีใครเชื่อมั่น ไม่มีใครต้องการ มูลค่าของเหรียญนั้นจะลดลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอาจไม่มีค่าเลย เพราะสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงด้านราคา จึงขอแนะนำผู้ซื้อขายควรใช้เงินเย็นหรือเงินที่สูญเสียได้เท่านั้น ไม่ควรใช้เงินกู้ ไม่ควรใช้เงินเก็บที่มีทั้งหมด และไม่ควรนำเงินที่จำเป็นต้องใช้ในเร็ววันมาซื้อขาย เพื่อไม่เป็นภาระต่อตนเองและครอบครัว
กลต.ดูแลตลาดทุนเพื่อให้คุณมั่นใจ